ไม่รู้ทำไมนะ ผมก็แปลกๆอยู่นะแต่กินหญ้าดีมากเลยนะครับ ครับกระเด็นขึ้นไปบนหลังก้อนเงินนะ เป็นผลงานความดื้อของก้อนทองนะครับไม่ใช่ก้อนเงินทำเองนะ การชูหัวขึ้นนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกถึงเขากำลัง มอง และฟังเสียงนะครับ ออกมาเถอะลูกวันนี้พ่อไม่ดุ ผมกลัวพ่อดุอีกออกไปก็ได้หรือเปล่า พ่อจะดุผมไหมถ้าผมออกตอนนี้ สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับแล้วก็ซองก้อนเงินก้อนทองนะครับในเวลาเย็น นะครับผมวันนี้อยู่กับ หญ้าสดๆนะครับผมแล้วก็อาหารเม็ดนะครับที่เราได้เตรียมไว้ให้เขานะ แต่ช่วงนี้เขาจะกินอาหารเม็ดน้อยลงไม่รู้ทำไมนะ ผมก็แปลกๆอยู่นะแต่กินหญ้าดีมากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น หญ้าจาก2วันที่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตะกุยมานะผมเอาปากเป่าเป่าลมเฉยๆมันก็ปลิวมานะครับ แล้วก็มันก็กองอยู่ตรงนี้เยอะด้วยนะครับเขาตะกุยมาไว้นอนของเขาเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเอามานอนนะเพราะว่าน่าจะกลางคืนนะครับกลางคืนอากาศค่อนข้างจะ เย็นนิดหน่อยนะครับ เขาก็เลยเอามานอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก้อนเงินกำลังสงสัยว่า เฮ้ยก้อนทอง นายทำไรวะ ทำไมไม่ให้เราไปบ้าง ดูความเลอะนะครับบนหลังเนี่ยเขาตะกุย นะครับตะกุยเนี่ยเศษหญ้าเก่านะครับกระเด็นขึ้นไปบนหลังก้อนเงินนะ เป็นผลงานความดื้อของก้อนทองนะครับไม่ใช่ก้อนเงินทำเองนะ นี่นะครับโอ้โหดูบนหลังเขาเนี่ยโอ้โหขนาดแบบว่า เราใช้ วัสลีนทานะครับ ไม่ต้องทาบ่อยนะวัสลีนจากคลิปที่แล้วนะมีคนถามว่า ทาบ่อยแค่ไหนนะครับ สัก 2-3 วันทาทีก็ได้นะครับ 2-3 วันทาที ทีก็อาทิตย์หนึ่งนะครับทาที ดูจากความเหมาะสมนะดูจากกระดองเขานะครับ ถ้ามันแห้งไปเราก็ค่อยทานะ อันนี้ไม่ได้ทามาประมาณ3วันแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะ3วันแล้วนะครับก็ยังเงางามนะครับ ตอนนี้เนี่ยดูจากเงาในกระจกนะครับจะเห็นว่าก้อนทองกำลัง กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับส่วนอาหารเม็ดเนี่ยดูครับไม่แตะเลยนะครับไม่แตะเลยนะ ภาพสั้นๆ นิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะ อาจจะตาลายบ้างนะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เจ้าก้อนเงินอยู่ตรงนี้นะก้อนเงินแบบสงสัยนะว่าก้อนทองทำอะไรนะ เพราะว่าก้อนทองนอนขวางนะครับได้กลิ่นนะได้กลิ่นอยู่ ได้กลิ่นอาหารอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าจะเดินไปก็ไปไม่ได้นะครับ ติดนี่ครับ ติดนี่ครับขวางทางอยู่นะครับ มีการขยับแล้วครับมีการขยับนิดหน่อยนะครับผม นี่เป็นเวลาเย็นนะครับดูได้จากนู่นนะครับท้องฟ้าด้านหลังนะครับเริ่มมืดแล้วนะครับผม เริ่มมืดแล้ว ก้อนเงินกำลังครับทุรนทุรายนะ เอ๊ะ เราได้กินอาหารนะ แต่มันอยู่ตรงไหนนี่สิ กลิ่นมันหอม แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน จะไปทางนี้ก็ไปไม่ได้ ติดรังก้อนทอง ก้อนทองก็บอกว่า เราไม่ได้ขวางเรานอนกินเฉยๆ ถ้าอยากมากินก็ข้ามเราไป นะครับดูจากเงานะดูจากเงานะครับ ดูจากเงานะ เป็นไงครับดูจากเงานี่จะเห็นว่าเขาแบบซัดหญ้าแบบ สบายใจนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปดูฝั่งโน้นกันนะว่าเป็นยังไง ครับตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับของพื้นที่เมื่อกี้เราอยู่หลังกระจกฝั่งนู้นเนาะ นี่ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ดูซิว่า ก้อนทองกินเป็นยังไง ครับแงะไปเห็นแงะไปเห็น มีความเห็นนะมีความเห็น อาหารนะครับแต่ได้ยินเสียงเรานะ กินเลยลูกกินเลย พ่อกินได้เหรอ พ่อไม่ดุหนูนะ ไม่ดุวันนี้ไม่ดุเมื่อวานนี้ดุเขานะครับเพราะว่าเขาขึ้นไปเหยียบเละเทะหมดเลยนะเราก็เลยดุเขาว่าพูดเสียงดังใส่เขาเนี่ยแล้วเขา งอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ไม่กินเลยนะ เป็นไง ผิวอำพันใช่นะครับโดนแสงเข้าไปนี่ทั้งเหลืองทั้งเขียวเลย ดูมองจากด้วยสายตามันไม่เขียวนะครับแต่พอมาเขาเรียกอะไรนะดูผ่านกล้องเนี่ย หน้าเขียวปีเลย แต่เรามองจากภายนอกเนี่ยด้วยสายตาไม่เขียวนะไม่เขียวขนาดในภาพนะครับ ระบบกล้องระบบ AI มันปรับแสงให้สดขึ้นนะครับมันก็เลยดูเขียวไป อีกนะครับ ส่วนกระดองเนี่ย มองด้วยตาเปล่ากับในภาพเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับ เหลืองสวยเหมือนกันนะครับ ผิดแค่ตรงหน้าเขาเนี่ยเขียวไปหน่อยนะครับ เพราะว่านอกกล้องเนี่ยเขาหน้าเขียวอ่อนๆเท่านั้นนะครับ เขียวนี้ไม่ใช่เขียวเพราะว่า ไม่สบายนะ เขียวจากหลอดไฟนะครับ แหมพอเรามาปุ๊บไม่กิน ยังไงเนี่ย กินเลยลูก วันนี้ไม่ดุ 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 น่าจะงอนนะ เมื่อวานนี้ดุเข้าไปนะ พอเห็นเราเนี่ยแบบ อ้าว ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นนิ่ง โอเค ไม่กวนก็ได้ เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งเดิมก็ได้ พ่ออย่ามามองผมอาย ผมไม่กล้ากินเลยเห็นไหม นะครับ กลับมาฝั่งเก่าเนาะ ตอนนี้ ก้อนเงินก็ เอาแล้วครับ ดันก้อนทองนะครับ เพื่อจะมากินอาหารของเขานะครับ เขาเห็นแล้วนะ หลังจากมีช่องเล็กน้อยให้มองเห็นอาหารเขาก็ดันมาเลยนะครับ เป็นระหว่างที่เราเดินกลับมาพอดีนะ ส่วนก้อนทองก็โดนดันหนุนไปติดแทบจะติดกระจกฝั่งนู้นแล้วครับ เป็นไงนะครับ ดูแบบนี้เหมือนเขาตัวไม่ใหญ่นะ อยากเห็นแบบขนาด ชัดๆเทียบกับคนนะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่ผมลงนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ ผมถือเขาอยู่นะครับ จะเห็นว่า เขาตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ไม่ถึง1ปีนะครับ หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ตอบในคลิปนี้นะครับ ณ ตอนนี้ ก้อนทองเนี่ย 10 เดือน 10 เดือนกับ 28 วันนะครับผม ส่วนเจ้าก้อนเงินของเรานะครับ 9 เดือน 9 เดือนกับอีก 15 วันได้ 9 เดือนกับอีก 15 วันนะครับ กินแบบอร่อยอร่อยนะครับ ก้อนเงินเนี่ยชอบอาหารเม็ดมากกว่านะ ส่วนก้อนทองเนี่ยดูเอาแล้ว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  อ๋อกินหญ้านะครับ กินหญ้าเขากินหญ้านะ ชอบมากเลยนะครับ อาหารจากธรรมชาติเนี่ย อาหารฟรีเนี่ยชอบ ส่วนก้อนเงินเนี่ยชอบอาหารเสียตังค์ ก้อนทองชอบอาหารฟรี สองสไตล์นะครับ เดี๋ยวดูความมอมนะ เดี๋ยวดูความมอมของก้อนเงินชัดๆนะครับผม โอ้ย มันโฟกัสหรือยังฟรึบ ดูหลังเขาเนี่ย ขุยๆขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เป็นพวกเศษอาหารเศษหญ้าที่ โดนเจ้า ก้อนทองเนี่ยตะกุยขึ้นมาใช่ไหม จะเห็นว่าเต็มหลังเลยนะครับ เลอะเทอะไปหมด เลอะเทอะไปหมดเลย ครับก้อนทองก็ หลบเราหน่อยดิ เราจะไปสำรวจที่นอนวันนี้เราจะจองนอนตรงไหนดีนะ ตรงไหนน่านอน เมื่อคืนนี้เขาไม่ได้นอนในนี้นะเมื่อคืนเนี้ยเขานอนอยู่ตรงหญ้านี่นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผม เมื่อคืนเขาไม่ได้เข้าไปนอนในกล่องไม้ของเขานะครับ เพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่อย่าเปลี่ยนอารมณ์การนอนนะ ทุกทีเนี่ยจะอยู่ใน กล่องไม้นะครับกล่องไม้ของเขานะครับ เราไปดูเจ้าก้อนเงิน ก้อนเงินเราขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ สนใจอาหารอยู่นะ แล้วก็ระแวงจะโดนดุหรือเปล่านะครับวันนี้ ถ้าไม่เล่นเลอะเทอะก็ไม่โดนดุนะลูก เข้าใจ เมื่อวานหนูเล่นกันเลอะมากเลยนะครับดูจากเงาในกระจกนะ ก็กินอยู่นะ ต้องรออีกประมาณ 2-3 วันนะให้เขาหายงอนเราก่อนเนาะ ก็จะกินโชว์เราอย่าง ดู ได้ยินเสียงเรานะคิดว่าเราดุหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หลบไปอยู่ตรงนู้นละ เสือจะคิดว่าเราดุหรือเปล่า พ่อไม่ได้ดุหนู ออกมากินต่อแล้วลูก ออกมาออกมาออกมา วันนี้ไม่ได้ดุลูกเอ้ย เมื่อวานเราเสียงดังใส่เขาเนาะ ขออภัยด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ไปทำร้ายเขานะ เราแค่เสียงดังใส่เขานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเขาเล่นอาหารนะครับเขาไม่กินเลยนะ เขาแบบลงไปเขี่ยแบบตะกุยกระจุยกระจายนะครับ ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เจ้าก้อนทองเนี่ย มีเจ้าก้อนเงินกินอยู่ตัวเดียวนะครับก้อนทองเนี่ย ทำพิษไว้เมื่อวานโดนดุนะครับ ก้อนเงินก็เลยพานคิดว่าเราดุเขาไปด้วยนะครับ ต้องรออีก 2-3 วันนะครับ เขาก็จะลืม ที่เราดุเขานะ ไม่ได้ดุไม่ได้ดุกินเลยกินเลยกินเลย เห็นไหมเห็นไหม ฟังเราอยู่นะครับว่าเราดุเขาหรือเปล่า กินไป ก้อนเงินมาทีหลังนะครับ กระจกเลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาตะกุยเล่นเนาะ ใน1วันเนี่ยเขาเล่น เลอะมากนะครับ วันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำตอนเย็นนะวันนี้ เพราะว่า อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดหน่อยนะครับก็เลย ไม่ได้แช่เขานะครับ ก็เช็ดใต้กระดองแล้วไม่เลอะนะครับ มีแค่ผงติดตามกระดองด้านบนนิดหน่อยก็ปล่อยไปนะครับ มาออกมาลูกพ่อไม่ได้ดู พ่อไม่ได้ดู ออกมาลูก ฟังเราอยู่นะครับฟังเราอยู่ ออกมาเถอะลูกพ่อไม่ได้ดู การชูหัวขึ้นนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกถึงเขากำลัง มอง และฟังเสียงนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เราดุเขาหรือเปล่า พ่อดุผมเมื่อวานน่ะ พ่อดุผมอ่ะ ผมก็เลยไม่กล้าเลยวันนี้ รู้สึกอายๆ เดี๋ยว FC จะรู้ว่าเมื่อวานผมทำวีรกรรมอะไรไว้ อ๋อเมื่อวานผมตะกุยอาหารเล่น เอาสักกระจุยกระจายเลย พ่อเลยดุผม วันนี้ผมก็เลยงอนพ่อ ไม่ต้องงอนออกมากินออกมากินออกมากิน ดูหน้าครับขึมเชียว ขึมเชียว จะขึมไปไหนนะฮะ จะขึมไปไหน ออกมากินแล้วลูก มองเรานะครับ มองเรา นี้ไม่ได้ดุลูกวันนี้ไม่ดุวันนี้ เห็นไหมระแวงระแวงระแวงเรานะ ระแวงระแวงเราระแวงเสียงเรานะ เรามาดูก้อนเงินกันต่อดีกว่าก้อนเงินเนี่ยนอนกินสบายใจดูขาเนี่ยโอ้โห ทิ้งตัวแบบขาแบบ ไม่ได้ยืนเลย โอ้โหดู กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มีการขยับตัวนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเขาแอบขยับ แอบขยับออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ รอจังหวะอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ส่วนน้องเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วครับ วันนี้ไม่มีเสียงดังนะครับรบกวนก็น่าจะไม่โดนดุแล้วก็เลยกินต่อไป ส่วนเจ้าก้อนทองเนี่ยคงรอเราหยุดถ่ายคลิปนะครับแล้วก็จะออกมากินนะ มีท่าทางว่าจะออกไหม จะออกมาไหมจะออกมาไหม ออกมาเถอะลูกวันนี้พ่อไม่ดุ ผมกลัวพ่อดุอีกออกไปก็ได้หรือเปล่า พ่อจะดุผมไหมถ้าผมออกตอนนี้ ไม่ดุไม่ดุไม่ดุออกมาเลยออกมาเลยลูกออกมาออกมา เร็ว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 ออกมา ออกมาก็ได้ เพราะยังหิวอยู่ ครับก้อนเงินไปกินหญ้านะครับผสมกับอาหารเม็ดที่เราให้เขานะ เวลาขับถ่ายเนี่ยก็จะออกมาในแบบอึสวยนะครับถ้าเขากินทั้งหญ้ากินทั้งอาหารเม็ดปนกันเนี่ย แต่ถ้ากินแค่เขาเรียกอะไรนะกินแค่อาหารเม็ดเนี่ยอึเหม็นนะ อึเหม็นมากเลยเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยอึเหม็นมากเลยเหมือนมะละกอบูด แต่ถ้า กินยาไปด้วยก็อึไม่เท่าไหร่นะ อึไม่เท่าไหร่ในเรื่องกินนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเรากวนเขามากพอแล้วนะครับสำหรับก้อนเงินก้อนทองเนี่ยเดี๋ยวก้อนทองจะงอนเราอีกไม่ยอมออกมากินนะเดี๋ยวจะกลับเข้าไปนอนนะครับผมปล่อยเขาได้ พักผ่อนหย่อนใจของเขานะกินอาหารเย็นก่อนนอนไป นะครับ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็หากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทั้งเรื่องภาพเรื่องเสียงนะครับผมดังบ้างเบาบ้างภาพสั่นตาลายบ้างต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับเต่าของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะครับพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ สองก้อนเงินก้อนทองของเราด้วยนะครับผมในการเจริญเติบโตของเขานะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เป็น ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายแหมสีจริงกลับมาแล้ว